สวัสดีครับ ผมทักษิณเติมโชคทรัพย์นะครับ Software Engineering จากบริษัท Ultimate Positioning จำกัดนะครับ Pix โฟร์ ดี ประเทศไทย สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูการข้อแตกต่างของ Pix โฟร์ ดี Matic แล้วก็ Pix โฟร์ ดี Mapper นะครับเออก่อนอื่นจะขอเกริ่นก่อนนิดนึงว่า Pix โฟร์ ดี Matic เนี่ยคืออะไร เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักอยู่แค่ Pix โฟร์ ดี Mapper นะครับ Pix โฟร์ ดี Matic เนี่ยคือซอฟต์แวร์ทาง Photogrammetry ตัวใหม่ของ Pix โฟร์ ดี ที่จะสามารถทำ ทู ดี ทรี ดี แล้วก็ข้อมูลภาพขนาดใหญ่แผนที่ขนาดใหญ่ได้นะครับ ก็โอเคมาเริ่มกันเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่า นี่คือเป็นหน้าต่างของซอฟต์แวร์ทั้ง สอง ตัวนะครับ คือ Pix โฟร์ ดี Mapper แล้วก็ Pix โฟร์ ดี Matic นะครับ โอเค ข้อแตกต่างแรกเลยครับที่สำคัญเลยเนาะก็คือ Pix โฟร์ ดี Matic เนี่ย มันจะมีการนำเข้าภาพนะครับ ที่เป็นสกุลไฟล์แค่ JPEG นะ แต่ว่า Pix โฟร์ ดี Mapper เนี่ย จะนำเข้าได้ไฟล์ JPEG ไฟล์ TIFF แล้วก็ไฟล์ GeoTIFF นะครับ โอเค ส่วนข้อแตกต่างข้อที่สองก็คือความเร็วในการประมวลผลนะครับของซอฟต์แวร์ทั้งสองตัวเนี่ย ต้องบอกกันว่าอันนี้เทียบจากสเปคคอมพิวเตอร์ที่เท่ากัน และระยะจำนวนรูปภาพที่เท่ากันนะครับ โดยการประมวลผลของ Pix โฟร์ ดี Matic เนี่ยจะเร็วกว่าและใช้เวลาน้อยกว่า Pix โฟร์ ดี Mapper ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ถ้า Pix โฟร์ ดี Matic เนี่ยใช้เวลาในการประมวลผลประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ Pix โฟร์ ดี Mapper เนี่ยใช้เวลาถึงเกือบ หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีเลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างที่เด่นข้อที่ สอง ส่วนข้อที่ สาม ก็คือรูปแบบของไฟล์ จี ซี พี นะครับที่จะนำเข้ามาในโปรซอฟต์แวร์ทั้ง สอง ตัวเนี่ย ทาง Pix โฟร์ ดี Matic เนี่ยจะมีรูปแบบ pattern ที่เป็นแน่นอนมากกว่า ก็คือจะต้องมีคอมมาเนี่ยคั่นระหว่างตัวข้อมูลที่เราต้องการนำเข้านะครับ แต่ส่วน Pix โฟร์ ดี Mapper เนี่ย ไฟล์มาแบบไหนเนี่ย ตัวซอฟต์แวร์จะสามารถเเลือกแล้วก็เลือกข้อมูลที่เรานำเข้าเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบของโปรแกรมได้นะครับ คือมีความฉลาดมากกว่าตัว Pix โฟร์ ดี Matic ต่อมาข้อที่สี่ก็คือรูปแบบไฟล์ที่นำออกมาหลังจากการวิเคราะห์หลังจากการ process แล้วนะครับ ตัว Pix โฟร์ ดี Matic เนี่ย จะ export ออกมาได้เป็น point cloud ที่เป็น .las นะครับ ข้อมูล ดี เอส เอ็ม ข้อมูลภาพ Orthomosaic แล้วก็ข้อมูลที่เป็น Quality Report แต่เป็น dot เป็น .text นะครับ แต่ในส่วนของ Pix โฟร์ ดี Mapper เนี่ยจะมีความหลากหลายของสกุลไฟล์ในการที่นำออกมานะครับ ก็อย่างเช่น Point Cloud เนี่ย Pix โฟร์ ดี Mapper เนี่ย สามารถนำออกได้ทั้งเป็น .las .laz .xyz นะครับ .ply มีข้อมูล ดี เอส เอ็ม ข้อมูล ดี ที เอ็ม ข้อมูลภาพ Orthomosaic ข้อมูล Contour Line นะครับ ที่เป็นทั้ง .hp .dxf แล้วก็ .pdf แล้วก็ยังมี Quality Report ที่เป็น พี ดี เอฟ รายงานอย่างสมบูรณ์นะครับ ต่อมาคือสเปคของ ตัวคอมพิวเตอร์ที่ขั้น พื้นฐานขั้นแนะนำนะครับ ระหว่าง ของซอฟต์แวร์ทั้งสองตัวมาดูกันที่ Pix โฟร์ ดี Matic ก่อนเลย Pix โฟร์ ดี Matic เนี่ย ซี พี ยู นะครับ Core ไอ ห้า เนาะ การ์ดจอ NVIDIA หรือว่าที่เป็น OpenGL สี่จุดศูนย์ หรือ ศูนย์ กว่านะครับ มีฮาร์ดดิสก์ แปดสิบ กิกนะครับ พื้นที่ว่าง ที่จะวิเคราะห์ภาพตั้งแต่ประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน ภาพนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กิกเนาะสำหรับที่ว่างแล้วตั้งแต่ ห้าพัน ภาพถึง หนึ่งหมื่น ภาพขึ้นไป ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ นะครับ หกสิบสี่ บิต หรือ Mac โอ เอส นะครับ แรม สามสิบสอง กิกเนาะ สองพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน สองพัน ถึง ห้าพัน ภาพนะครับ หกสิบสี่ กิกสำหรับ ห้าพัน ภาพถึง หนึ่งหมื่น ภาพขึ้นไป แต่ในส่วนของ Pix โฟร์ ดี Mapper เนี่ยจะเป็นจะสูงกว่านิดหน่อยนะ ในขั้นพื้นฐานที่ต้องการ ก็คือจะมี ซี พี ยู เป็น ไอ เจ็ด นะครับ มีการ์ดจออแนะนำเป็น OpenGL สามจุดสอง นะครับ แล้วก็ ที่มันสามารถเข้ากันได้เนาะ แล้วก็ เอช ดี ก็เป็น เอส เอส ดี นะครับ เป็นตัวแนะนำ เอส เอส ดี เลย แรมตั้งแต่ สิบหกถึงหกสิบ กิกนะครับ ก็แล้วแต่ จำนวนภาพหรือว่าการใช้งานของเรา ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ หกสิบสี่ บิตนะครับ อ่ะ แล้วก็ต่อมาคือ Pix โฟร์ ดี Matic เนี่ยจะยังรองรับอยู่แค่ ภาษาอังกฤษอย่างเดียว แต่ว่า Pix โฟร์ ดี Mapper เนี่ยมีการรองรับหลายภาษาเนาะ อย่างเช่นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส อิตาลีนะครับ ก็ มีภาษารับรองมากกว่า ในส่วนของราคา นะครับ Pix โฟร์ ดี Matic เนี่ย เราจะมีรายเดือนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท รายปีอยู่ที่ปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่จะไม่มีการแบบถาวรติด license เนาะแต่ในส่วนของ Pix โฟร์ ดี Mapper เนี่ย รายเดือนจะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รายปีคือ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วก็ license ถาวรนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็นี่ก็จะเป็น ข้อแตกต่างระหว่าง Pix โฟร์ ดี Matic กับ Pix โฟร์ ดี Mapper นะครับคร่าวๆใหญ่ๆเนาะ สำหรับผมนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์นะสำหรับทุกๆท่าน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ